สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับธรรมชาติที่หมู่บ้านเล็กๆชุมชนบ้านวังหาดกันนะครับ พร้อมที่จะออกเดินทางไปกับเราหรือยังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ผ้าด้วยดินนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์ ถ้าอย่างเป็นผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์ คือว่า มันมีหลักฐานค้นพบใน ในชุมชนของเราอ่ะ มี กรมศิลป์เขามาขุดหลุมศพ ค้นพบสามหลุมด้วยกัน แต่หนึ่งในนั้นอ่ะ มันจะมีแวโบราณฝังอยู่เป็นศพของผู้หญิง แล้ว ซึ่งสามอันนี้มีแวมันก็เขาก็ บ่งฮู้ๆว่า มีการต่อผ้ามาตั้งแต่ยุคนั้นสมัยนั้นคือ สองพัน สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว ก็เลยเป็นเอาชื่อมาเป็นว่าผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์นะคะ บัดเดี๋ยวนี้ศพที่ว่าอะอย่างซากไอ้ศพที่ว่าขุดค้นพบเนี่ยเป็นตัดตัดแล้วเอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะอันนั้นแล้วก็ อันตั้งแต่ มีการต่อผ้ามาเนาะเกิดมาก็หันเขาต่อผ้าจะอีแล้วเนี่ยแต่เขาจะบ่ได้ขายจะบ่ได้จำหน่ายเขาจะต่อใต้ถุนบ้าน อันนี้จะหีบปกติเป็นต้องตากแดดก่อนแล้วเป็นก็เอามาหีบมันก่อน หีบแยกเม็ดออกจาก ถ้าถ้าหน้าฝนมันจะออกมาได้ หน้าฝนมันออกมาได้ เนี่ยเนี่ยมันจะแยกออกหมดเลย เนี่ยถ้าหน้าฝนอ่ะมันจะหีบเม็ดแตกเข้าไปเลย หน้าฝนเนี่ยมันเข้าไปตัวเลย
มันชื้น
แวอันนี้คือแวนะ เนี่ยแวดินเผาในพิพิธภัณฑ์ของเราก็เจอเขาก็เอามาไว้ตรงพิพิธภัณฑ์แหละแวน่ะ เนี่ยเอาไว้สำหรับตรงนี้แต่ตัวเนี้ย คือง่ายเนาะเอาที่มันหาง่ายเขาจะเอาน้ำเต้าเอาโลหะอะไรมาทำลักษณะแบบเนี้ย อันเนี้ยพอเราได้ตรงนี้เสร็จใช่ไหม เขาก็เป็นเป็นเส้นแต่อันนี้ทำไปเปลี่ยนอุ้ย นี่แหละ <laughs> อาจจะเป็นเส้นดึงออกมาแล้วเอาเข้าไปในนี้พอพอมีไฟในนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอานั่นมา เอามาทำให้มันเป็นใจ อันนี้จะเป็นเส้นยาวตรงนั้นก่อนไม่เกี่ยวให้เป็นใจแบบนั้นเนี่ย อันนี้คือขั้นตอนการปั่น
ในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมฝ้ายนะครับ โดยการนำฝ้ายลงไปในน้ำแล้วก็บิดให้หมาดนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นการนำฝ้ายที่บิดน้ำให้หมาดแล้วนะครับนำมาย้อมกับดินนะครับ ผมเพื่อให้สีเป็นสีดินนะครับ แล้วก็นำไปตากก่อนที่จะนำไปทอผ้าได้ในเวลาต่อมาครับ โดยดินที่ใช้ในการย้อมฝ้ายนะครับ ก็จะเป็นดินแดงทั่วไปตามภูเขาหมู่บ้านแถวนั้นเลยนะครับ
ไอ้น่ะสมมติว่าเรามีฟืมไอ้ฟืมตัวเนี้ย จะแยกออกเราจะเอามามัดติดตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยแล้วก็เครือใหม่เราเอามาใส่จะอีปุ๊บแล้วมันดึงมาถึงตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีต่ออยู่ตรงนี้นี่มันจะมีต่อต่อ ต้องสืบทุกเส้น อันนี้ก็สี่ร้อยแปดร้อยเส้นเนี่ยถ้าสิบโลบเนี่ยถ้าโลบโลบหนึ่งมีสี่สิบเส้น มีสิบโลบถ้าสิบโลบก็ ไปกลับก็ต้องแปดร้อย
ต่อมาในสถานที่ที่สองนะครับ พิพิธภัณฑ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์บ้านวังหาด เราจะพาทุกคนมาชมเครื่องมือเครื่องใช้ภาชนะดินเผาที่เผยให้เห็นร่องรอยชีวิตของบรรพบุรุษเมื่อหลายหนึ่งพันปีก่อนนะครับ โดยโบราณวัตถุดังกล่าวเนี่ยก็ถูกค้นพบโดยชาวบ้านแถวนั้นนะครับ ได้ขุดเจอนะครับผม แล้วก็ได้นำมาส่งต่อให้พิพิธภัณฑ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ของบ้านวังหาดนั้นได้จัดเก็บแล้วก็ดูแลต่อไปครับ สถานที่ที่สามอ่างเก็บน้ำแม่ลำพัน หากใครนะครับกำลังมองหาสถานที่ที่เงียบสงบนะครับ เราขอแนะนำอ่างเก็บน้ำแม่ลำพันนะครับ ธรรมชาตินะครับจะทำหน้าที่เยียวยาจิตใจของคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตกปลา การปั่นจักรยาน หรือว่าเพียงนั่งเงียบๆสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผม อ่างเก็บน้ำแม่ลำพันนะครับพร้อมต้อนรับคุณด้วยความสงบ แล้วก็ความสวยงามของธรรมชาติอย่างเต็มที่นะครับ อยากเที่ยวแบบไม่ซ้ำใครมาที่ชุมชนบ้านวังหาดกันนะครับ ชุมชนบ้านวังหาดยินดีต้อนรับครับ มาสัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามด้วยกันนะครับ
เบฟดีวะ